ครับรูปทางด้านซ้ายมือรูปทางด้านขวามือ ถ้าซ้ายมือเป็นรูปที่นักเรียนกดสวิตช์ใช่หรือไม่ครับคำตอบนะครับก็คือนักเรียนไม่ได้กดสวิตช์เพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับ ตรงนี้แปลว่ามันเป็นฟังก์ชันอะไรครับ off หรือเราจะเรียกมันว่า off switch นั่นเอง แต่ถ้าเรามาดูรูปทางด้านขวามือตัวนี้ แปลว่าสวิตช์กดหรือไม่กดครับคำตอบคือกด เพราะฉะนั้นเราจะเรียกมันว่า on ทีนี้ถ้าอาจารย์จะถามเราว่า ขณะไม่กดสวิตช์แรงดันที่ไหลผ่านเข้าไมโครคอนโทรลเลอร์ก็คือตรงนี้ High หรือ Low ครับพอเราดูนะครับ ไหลไปทางนี้ ผ่านสวิตช์ไม่ได้ก็ไหลไปทางนี้แทน เพราะฉะนั้นค่าที่ได้ก็คือ High นั่นเอง ต่อมาถ้าเรากดสวิตช์ดูนะครับ จากนั้นนะครับแรงดันจะไหลลง ground เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เป็น low นั่นเอง ในสวิตช์ของไมโครถ้าเราต่อแบบนี้เราจะเรียกว่า active low เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนโปรแกรมนะครับ ถ้าเราเขียนให้สวิตช์นะครับทำงานที่ low มันจะหมายถึงว่าเรากดสวิตช์ถ้าเราเขียนสวิตช์ทำงานที่ high แปลว่านักเรียนกดสวิตช์ไหมครับคำตอบคือเป็นสภาวะที่เราไม่กดสวิตช์นั่นเอง ทีนี้เรามาลองดูนะครับ ตัวนี้ก็คือวงจร เดี๋ยวพวกเราออกแบบวงจรนะครับ ประกอบนี่เป็นตัวอย่าง ทีนี้อาจารย์จะขออธิบายในส่วนของตัวของโปรแกรมก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราประกาศตัวแปรเป็น integer ก็คือ int นะครับ ตัวแปร integer คืออะไร ก็คือตัวแปรที่ใช้ในการคำนวณ และเป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนจริง จำนวนจริงคืออะไรก็เป็นจำนวนที่ไม่ติดลบครับนะต่อไปเป็นจำนวนเต็มก็คือเป็นเลข 1 2 3 4 จะไม่มีทศนิยมนั่นเอง ต่อมาถ้าพวกเราดูนะครับ int switch ตัวนี้นะครับ เท่ากับ 12 แปลว่าเราต่อสวิตช์ที่ขาที่เท่าไหร่ครับ คำตอบก็คือขาที่ 12 ทีนี้ต่อมานะครับเรามาดูตรงนี้ read ตัวนี้ก็คือตัวแปรที่เก็บค่าสวิตช์ซึ่งให้มันเป็น 0 นั่นเอง ต่อมาเรามาดูที่ void setup เราจะเห็นการประกาศตัวขาอยู่ 2 อันตัวนี้ ก็คือ 13 เป็น output แล้วก็ 12 เป็น input แปลว่า 13 เราจะต่อกับอุปกรณ์ที่เป็น output นะครับ ในที่นี้เราจะต่อกับ LED นั่นเอง เอาละเรามาดูในส่วนของ void loop ทีนี้เรามาดูตัวแปร read เท่ากับ digital read นะครับ ทีนี้เป็นสวิตช์แปลว่าอ่านค่าจากขาที่เท่าไหร่ครับขาที่ 12 แล้วเราอ่านเป็นแบบดิจิตอล ดิจิตอลจะมีลักษณะก็คือ high กับ low นั่นเอง ทีนี้เรามาดู digital write 13 เท่ากับ high แปลว่าเมื่อตัวแปร read นะครับ ได้รับค่าเป็น high แปลว่ากดสวิตช์หรือไม่กดครับคำตอบคือไม่กดสวิตช์หลอดไฟติดหรือดับครับคำตอบคือหลอดไฟติดนั่นเอง ต่อมา else else ก็คือนอกเหนือจากนั้นนะครับ หมายความว่าให้ 13 เป็น low ก็คือหลอดไฟจะดับนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ วงจรนี้โปรแกรมนี้จะเป็นการเขียนในลักษณะคือกดอะไรครับ ติดหรือดับ กดดับปล่อยติดนั่นเอง เดี๋ยวนักเรียนนะครับ ประกอบวงจรตามนี้ แล้วก็เขียนโปรแกรมตามตัวอย่างนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงของแบบฝึกหัดกัน